ถึงทุกคนที่ไม่อยากกลับจากเมืองไทยอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออเล็กซานดรา รอยเชเฮออฟสกา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ต่างชาติที่เล่นอยู่ในลีกอาชีพของประเทศไทย ฉันมาจากเมืองคราคูฟ ประเทศโปแลนด์ และเล่นวอลเลย์บอลมา สิบแปด ปีแล้วค่ะ วันนี้ฉันอยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมฉันถึงได้มาเล่นที่ประเทศไทย และเหตุการณ์ที่เปลี่ยนโชคชะตาของฉันไปตลอดกาล เรื่องนี้เกิดขึ้นในฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทัวร์นาเมนต์พิเศษที่จัดขึ้นในกรุงเทพมหานคร ตอนนั้นฉันเล่นในตำแหน่ง middle blocker ของทีมชาติโปแลนด์ และเป็นแกนหลักของทีมด้วยความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ฉันมีผลงานที่ดีในลีกยุโรป และมั่นใจว่าจะทำผลงานได้ดีในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน การแข่งขันจะเริ่มเพียงไม่นาน ก็ได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไป มาตา โคมาสกา ผู้เล่นเอสคนสำคัญของเรา ได้รับบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่าขวา ระหว่างการฝึกซ้อม เธอคือหัวใจในเกมรุก และเป็นศูนย์รวมจิตใจของทีม การที่ต้องลงแข่งโดยไม่มีเธอ ก็เหมือนกับเราต้องเสียแขนขวาไป แต่ถึงอย่างนั้น พวกเราที่เหลือก็ตัดสินใจว่าจะสู้ให้ถึงที่สุด และเดินทางมายังประเทศไทย ทัวร์นาเมนต์นี้จัดขึ้นที่อินดอร์สเตเดียม หัวหมาก มี ห้า ประเทศเข้าร่วม ได้แก่ ไทย บราซิล สหรัฐอเมริกา อิตาลี และโปแลนด์ของเรา ทุกทีมล้วนเป็นทีมชั้นนำ พูดตามตรงว่าต่อให้เรามาแบบเต็มทีม ก็คงเป็นการแข่งขันที่ยากลำบากอยู่แล้ว แต่ความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่าที่คิดไว้มาก นัดแรกเราแพ้บราซิลไป หนึ่งถึงสาม เซต นัดต่อมาแพ้สหรัฐอเมริกาขาดลอย ศูนย์ถึงสาม เซต และแพ้อิตาลีอีก หนึ่งถึงสาม เซต ถึงตอนนี้ก็ค่อนข้างแน่นอนแล้วว่าเราจะจบในอันดับสุดท้ายของกลุ่ม สีหน้าของเพื่อนร่วมทีมก็หม่นหมองลงทุกวัน ในห้องแต่งตัวไม่มีใครพูดคุยกันเลย และแล้วก็มาถึงนัดแห่งโชคชะตา การแข่งขันกับทีมชาติไทย ซึ่งเป็นเจ้าภาพ อินดอร์สเตเดียม หัวหมาก เต็มไปด้วยผู้ชม จนแน่นขนาด อัฒจันทร์ถูกย้อมไปด้วยสีธงชาติไทย เสียงเชียร์ทีมโปแลนด์แทบจะไม่ได้ยินเลย เกมเป็นของทีมไทยตั้งแต่ต้นจนจบ เราพยายามสู้อย่างสุดความสามารถ แต่ทีมที่ขาดผู้เล่นคนสำคัญไป ก็มีขีดจำกัด เซตแรกเราแพ้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เซตที่สอง สิบเก้าถึงยี่สิบห้า และเซตที่สาม ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เป็นการแพ้แบบขาดลอย สามถึงศูนย์ เซต ในนัดนี้ฉันทำคะแนนจากการตบได้เพียง สาม คะแนน และบล็อกเกมรุกของคู่ต่อสู้ไม่ได้เลย หลังจบการแข่งขัน เมื่อกลับมาที่ห้องแต่งตัว ไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักคำ ตอนนี้อันดับสุดท้ายของกลุ่มได้รับการยืนยันแล้ว ฉันหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทา แล้ววิดีโอคอลไปหาพ่อแม่ที่บ้านเกิด แม่คะ พ่อคะ หนูไม่ไหวแล้ว บางทีหนูอาจจะไม่มีพรสวรรค์ด้านวอลเลย์บอลก็ได้ ฉันร้องไห้อย่างหนักต่อหน้าพ่อแม่ผ่านหน้าจอ ตลอด สิบแปด ปีที่เล่นวอลเลย์บอลมา ฉันไม่เคยรู้สึกไร้พลังขนาดนี้มาก่อน คืนนั้น ฉันนอนอยู่คนเดียวในห้องพักของโรงแรม จ้องมองเพดานแล้วคิดว่าทำไมเราต้องมาไกลถึงเมืองไทย เพื่อรับความอับยศแบบนี้ด้วยนะ นอกหน้าต่างคือแสงสียามค่ำคืนของกรุงเทพ แต่ความสวยงามนั้นไม่สามารถเข้าถึงใจของฉันได้เลย พรุ่งนี้ยังมีนัดสุดท้ายกับเคนยา แต่ก็ไม่มีผลต่ออันดับแล้ว มันเป็นเพียงการแข่งขันให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้น ฉันซบหน้าลงกับหมอนแล้ว พึมพำกับตัวเองในใจว่า พอแล้ว เลิกเล่นวอลเลย์บอลดีกว่า ในตอนนั้น ฉันไม่เคยจินตนาการได้เลยว่า ในวันรุ่งขึ้น จะมีการพบเจอที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันไปตลอดกาลรออยู่ เช้าวันต่อมา ฉันตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่หนักอึงราวกับมีตะกั่วถ่วงอยู่ เมื่อคืนฉันแทบนอนไม่หลับ พลิกตัวไปมาอยู่บนเตียงตลอดทั้งคืน พอดูนาฬิกาก็พบว่าเจ็ดโมงเช้าแล้ว วันนี้มีนัดสุดท้ายกับเคนยา แต่ก่อนหน้านั้น ฉันอยากจะใช้เวลาเพื่อจัดการกับความรู้สึกของตัวเองสักหน่อย ฉันรู้สึกว่าถ้ายังอยู่ในห้องพัก ความสิ้นหวังของเมื่อคืน คงจะถาโถมเข้ามาอีก ฉันจึงตัดสินใจออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณสันติสุข ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงแรมที่พัก ฉันอยากสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้า เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ สวนสาธารณสันติสุขเป็นสวนเล็กๆ ในย่านที่อยู่อาศัย มีต้นไม้ร่มรื่น แสงแดดยามเช้าส่องกระทบใบไม้ ทำให้ดูสวยงามมาก อาจเป็นเพราะเป็นเช้าวันธรรมดา ในสวนจึงมีเพียงไม่กี่คนที่มาเดินเล่นออกกำลังกาย ฉันนั่งลงบนม้านั่งแล้วหมอมองท้องฟ้า ขณะที่กำลังคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงเล็กๆ ดังมาจากข้างหลัง ขอโทษนะคะ พี่ใช่นักกี่ อาวอลเลยบอลทีมชาติโปแลนด์หรือเปล่าคะ เมื่อหันไปดูก็พบเด็กผู้หญิงวัยประถมคนหนึ่งยืนอยู่กับคุณแม่ของเธอ เด็กหญิงพูดกับฉันด้วยภาษาอังกฤษอย่างสุภาพ คุณแม่ของเธอดูเป็นผู้หญิงใจดีวัยสามสิบต้นๆ และจับมือลูกสาวไว้อย่างอ่อนโยน เด็กหญิงคนนั้นชื่อน้องชมพู่ อายุเก้าขวบ ในมือของเธอถือของบางอย่างไว้อย่างทนุถนอม พอดูใกล้ๆ ก็พบว่ามันคือธงชาติโปแลนด์ที่ทำขึ้นเอง เป็นธงที่ทำจากผ้าสีแดง และสีขาวที่เย็บเข้าด้วยกันอย่างปราณีต เห็นได้ชัดว่าเธอใช้เวลาทำมันอย่างตั้งใจ และอีกอย่างที่เธอถืออยู่ คือกระดาษสีขาวที่เขียนข้อความด้วยตัวอักษรตัวใหญ่เป็นภาษาไทยว่า ขอบคุณค่ะ และข้างใต้มีตัวอักษรที่ฉันอ่านไม่ออกเขียนอยู่ด้วย ซึ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นคำว่า Dziękuję ซึ่งแปลว่า ขอบคุณในภาษาโปแลนด์ เด็กอายุเก้าขวบไปค้นหาภาษาโปแลนด์มาได้อย่างไรกันนะ ตัวอักษรอาจจะดูเบี้ยวๆไปบาง แต่ก็สัมผัสได้ถึงความพยายามของเธอ คุณแม่ของเธออธิบายอย่างสุภาพว่า ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีลูกสาวได้ดูการแข่งขันเมื่อวานทางทีวี แล้วเธอก็บอกว่าอยากจะมาขอบคุณคุณอเล็กซานดราให้ได้ ต้องขออภัยที่มารบกวนแต่เช้านะคะ ฉันประหลาดใจมาก การแข่งขันเมื่อวานเราแพ้ยับเยิน เป็นเกมที่นักกีไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ทำไมเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนนี้ถึงอยากจะมาขอบคุณพวกเราที่พ่ายแพ้กันล่ะ น้องชมพู่พูดขึ้นมาอย่างเขินอาย แต่ก็พยายามพูดอย่างเต็มที่ เมื่อวานพี่เล่นได้เท่มากเลยค่ะ หนูได้เห็นพี่สู้จนถึงที่สุดแล้ว รู้สึกว่าสุดยอดไปเลยค่ะ ถึงจะแพ้ แต่ก็เป็นการแข่งขันที่สวยงามมากค่ะ หนูอยากจะเป็นเหมือนพี่เล็กซานดราในสักวันหนึ่ง วินาทีที่ได้ยินคำพูดของเธอ ฉันถึงกับพูดไม่ออก ถึงจะแพ้แต่ก็สวยงาม ไม่ยอมแพ้ อยากจะเป็นเหมือนคุณในสักวันหนึ่ง ตลอดชีวิตการเป็นนักวอลเลย์บอลของฉัน ไม่เคยมีใครพูดคำเหล่านี้กับฉัน ในฐานะผู้แพ้มาก่อนเลย ที่โปแลนด์ กีคือเรื่องของผลลัพธ์ ผู้ชนะจะได้รับการสรรเสริญ ส่วนผู้แพ้ก็จะถูกลืมเลือน ฉันเติบโตมาในโลกที่เป็นแบบนั้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ความพ่ายแพ้เมื่อคืนมันเจ็บปวดสำหรับฉันมาก แต่เด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบคนนี้กลับแตกต่างออกไป เธอมองข้ามเรื่องแพ้ชนะ และให้คุณค่ากับการเล่นของเรา เธอบอกว่าท่วงท่าการต่อสู้อย่างสุดกำลังนั้น สวยงาม คุณแม่ของเธออธิบายเพิ่มเติมว่า ลูกสาวเรียนวอลเลย์บอลมาตั้งแต่ สาม ค่ะ พอได้ดูการแข่งขันเมื่อวาน เขาก็บอกว่านักกีโปแลนด์พยายามมากเลยนะ เขาคงจะเสียใจมากแน่ๆ หนูอยากจะไปบอกขอบคุณเขา เขาก็เลยไปค้นหาภาษาโปแลนด์ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ตั้งใจเขียนออกมาค่ะ น้ำตาเริ่มเอ่อล้นออกมาจากดวงตาของฉัน แต่นี่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจเหมือนเมื่อคืน มันเป็นน้ำตาอุ่นๆที่เกิดจากการได้สัมผัสความอ่อนโยนของผู้อื่น น้องชมพู่ยื่นธงที่ทำเองกับกระดาษคำขอบคุณให้ฉัน วินาทีที่ฉันรับของที่ทำจากมือเล็กๆของเธอด้วยความตั้งใจ สิ่งบางอย่างในใจของฉันก็เปลี่ยนไป นางฟ้าตัวน้อยคนนี้ได้สอนให้ฉันรู้ว่า คุณค่าที่แท้จริงของกีไม่ได้มีแค่เรื่องแพ้ชนะเท่านั้น ท่าทีที่ต่อสู้อย่างสุดความสามารถนั้น มีพลังที่สามารถสร้างความประทับใจให้แก่ผู้คนได้ ฉันย่อตัวลงให้อยู่ในระดับสายตาเดียวกับน้องชมพู่ แล้วจับมือของเธอ พร้อมกับพูดเป็นภาษาไทยว่า ขอบคุณค่ะ ใบหน้าของน้องชมพู่เปล่งประกายขึ้นมาทันที หลังจากการพบเจอกับน้องชมพู่ และคุณแม่ที่สวนสาธารณะ พวกเราได้นั่งคุยกันบนม้านั่งสักพัก น้องชมพู่เล่าเรื่องการแข่งขัน เมื่อวานให้ฟังอย่างตั้งใจแม้ จะยังเขินอายอยู่บ้าง ทุกถ้อยคำที่บริสุทธิ์ของเธอค่อยๆเยียวยาหัวใจ ที่บอบช้ำของฉัน ทันใดนั้นคุณแม่ของน้องชมพู่ก็เอ่ยขึ้นว่า ถ้าไม่รังเกียจไม่ทราบว่าคืนนี้จะให้เกียรติไปทานอาหารเย็นที่บ้านของเราได้ไหมคะ พอดีลูกสาวบอกว่าอยากจะคุยกับคุณอเล็กซานดราอีก ฉันประหลาดใจมาก การเชิญชาวต่างชาติที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกไปที่บ้านเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลย แต่สีหน้าของคุณแม่มีแต่ความจริงใจ ฉันจึงตอบรับคำเชิญนั้นด้วยความขอบคุณ หลังจากจบการแข่งขันในช่วงบ่าย ฉันก็เดินทางไปยังบ้านของคุณสรีสวัสดิ์ตามที่อยู่ที่ได้รับมา นัดสุดท้ายกับเคนยาเราแพ้ไป สอง ถึง สาม เซต แต่นั่นก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว การได้เจอกับน้องชมพู่เมื่อเช้าทำให้หัวใจของฉันเบาสบายขึ้นมาก บ้านของคุณสรีสวัสดิ์เป็นบ้านสองชั้นในหมู่บ้านที่เงียบสงบ เมื่อไปถึงหน้าบ้านก็ได้ยินเสียงพูดคุยอย่างมีความสุขดังออกมาจากข้างใน พ่อกดกริ่ง น้องชมพู่ก็รีบวิ่งมาเปิดประตูต้อนรับฉันด้วยรอยยิ้มที่สดใส พี่เล็กซานดรามาแล้ว ที่ประตูไม่ได้มีแค่น้องชมพู่ แต่ยังมีคุณแม่ที่เจอเมื่อเช้า รวมถึงคุณพ่อและคุณย่าที่ฉันเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก คุณพ่อเป็นพนักงานบริษัทวัย สี่สิบ ต้นๆ ที่ดูเหมือนจะเพิ่งเปลี่ยนจากชุดสูทมา ส่วนคุณย่าเป็นหญิงสูงวัยที่ดูสง่างามในวัย เจ็ดสิบ กว่าๆท่านสวมเสื้อผ้าไหมที่สวยงาม ยินดีต้อนรับครับ ลูกสาวรอมาทั้งวันเลย คุณพ่อไหวและทักทาย ฉันอย่างสุภาพ คุณย่าก็ไหวฉันเช่นกันแล้ว พูดว่าเดินทางมาไกล คงจะเหนื่อยน่าดูนะคะ วันนี้เราเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆ แต่ทำด้วยใจไว้ต้อนรับค่ะ บรรยากาศในบ้านให้ความรู้สึกเหมือนครอบครัวไทยที่อบอุ่น บนโต๊ะอาหารมีอาหารไทยทำเองวางเรียงรายอยู่มากมาย ทั้งต้มยำกุ้ง ผัดไทย แกงเขียวหวาน และอาหารอื่นๆอีกหลายอย่าง ทุกอย่างดูน่าทานมาก ก่อนจะเริ่มทานอาหาร น้องชมพู่ก็ได้นำบางอย่างมาให้ฉันดูด้วยความดีใจ มันคือสมุดภาพที่เธอทำขึ้นเอง บนหน้าปกเขียนด้วยลายมือบรรจงว่า บันทึกการแข่งขันทุกนัดของพี่เล็กซานดรา หนูใช้เวลาทำตั้งหนึ่งอาทิตย์เลยนะคะ น้องชมพู่เปิดสมุดภาพให้ฉันดูอย่างภาคภูมิใจ ข้างในมีรูปของฉันในทัวร์นาเมนต์นี้ แปะอยู่เต็มไปหมด ทั้งรูปที่ตัดมาจากหนังสือพิมพ์ รูปที่หาจากอินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่รูปของฉันระหว่างการแข่งขัน เมื่อวานก็ถูกจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือมีการวิเคราะห์ข้อมูลของฉันไว้อย่างละเอียด อัตราการตบสำเร็จของพี่เล็กซานดราอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตัวเลขอาจจะดูไม่สูงมาก แต่การเล่นที่คอยให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมนั้นสุดยอดมากเลย โดยเฉพาะช่วงท้ายเซตที่ สาม ตอนที่คะแนนตามอยู่ แต่พี่ก็ยังพุ่งเข้ารับบอลจนถึงที่สุด เป็นภาพที่น่าประทับใจมากค่ะ ฉันแทบไม่เชื่อว่าเด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบจะวิเคราะห์ได้ละเอียดขนาดนี้ แถมยังไม่ได้มองแค่ตัวเลข แต่ยังให้คุณค่ากับคุณภาพการเล่น และสภาพจิตใจอีกด้วย ระหว่างทานอาหาร ทุกคนในครอบครัวก็ได้พูดคุยเรื่องต่างๆกับฉัน แต่ที่น่าประทับใจที่สุดคือเรื่องที่คุณย่าเล่าให้ฟัง ในประเทศไทย เรามีวัฒนธรรมที่เรียกว่า น้ำใจ ซึ่งก็คือการให้กำลังใจคนที่พยายามอย่างเต็มที่ ไม่ใช่แค่คนที่ชนะเท่านั้นที่ยอดเยี่ยม แต่เราให้ความสำคัญกับคนที่พยายาม และคนที่ไม่ยอมแพ้จนถึงที่สุด นั่นคือหัวใจของคนไทยค่ะ คุณพ่อก็เสริมขึ้นว่า ลูกสาวที่ประทับใจการเล่นของคุณอเล็กซานดรา ก็น่าจะเพราะเธอซึมซับจิตวิญญาณนี้มาเหมือนกันค่ะ เราสามารถมองเห็นความงดงามในจิตใจของคนได้มากกว่าผลแพ้ชนะ นั่นอาจจะเป็นค่านิยมของคนไทยเรา ฉันรู้สึกตื้นตันใจมาก ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ฉันรู้จักแต่วัฒนธรรมที่สรรเสริญเฉพาะผู้ชนะ นักกีที่แพ้คือผู้ที่ไร้ค่า พยายามไปก็ไม่มีความหมาย ถ้าไม่มีผลลัพธ์ ฉันถูกสอนให้เชื่อแบบนั้นมาตลอด แต่ครอบครัวคนไทยครอบครัวนี้แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาไม่ได้มองที่ผลลัพธ์ แต่มองที่กระบวนการ ไม่ได้มองที่การแพ้ชนะ แต่มองที่จิตวิญญาณ และยังบอกฉันอีกว่านี่ไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไร แต่เป็นวัฒนธรรมไทยที่เป็นเรื่องปกติธรรมดา สุดท้ายน้องชมพู่ก็พูดกับฉันว่า พี่เล็กซานดรา คราวหน้าต้องชนะให้ได้นะคะ แต่ถึงจะแพ้หนูก็จะเชียร์พี่ตลอดไป เพราะว่าคนที่พยายามอย่างเต็มที่นะ เท่ที่สุดเลย คืนนั้น ตอนที่ทุกคนในบ้านออกมาส่งฉันกลับ ความรู้สึกในใจของฉันก็ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความคิดที่อยากจะเลิกเล่นวอลเลย์บอลได้หายไปจนหมดสิ้นแล้ว หลังจากประสบการณ์อันอบอุ่นที่ตลาด ฉันกลับมาพร้อมกับความรู้สึกต่อการแข่งขันนัดสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แม้จะเป็นการแข่งขันเพื่อหนีอันดับสุดท้ายกับเคนยา แต่ตอนนี้อันดับก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว สิ่งสำคัญคือการต่อสู้อย่างสุดความสามารถเพื่อผู้คนที่ฉันได้พบเจอในประเทศไทยแห่งนี้ เช้าวันแข่งขัน ฉันตื่นเร็วกว่าปกติ เพื่อเตรียมตัว หัวใจของฉันเบาสบายและเปี่ยมไปด้วยพลังบวกอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในทัวร์นาเมนต์นี้ เพื่อนร่วมทีมก็ดูเหมือนจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของฉัน อเล็กซานดรา ดูสดใสขึ้นนะ กัปตันทีมโปแลนด์ทักขึ้นค่ะ ฉันได้เจอผู้คนที่ยอดเยี่ยมที่ประเทศไทย วันนี้ฉันอยากจะเล่นให้ดีที่สุดเพื่อพวกเขาค่ะ บ่ายสองโมง เรามุ่งหน้าไปยังอินดอร์สเตเดียม หัวหมาก เมื่อไปถึง ฉันมองขึ้นไปบนอัฒจันทร์ตามความเคยชิน และในวินาทีนั้นเอง ภาพที่ฉันไม่อยากจะเชื่อก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า มุมหนึ่งของสแตน ฉันเห็นน้องชมพู่และครอบครัวของเธอ และสิ่งที่พวกเขาชูอยู่ คือป้ายผ้าที่ทำขึ้นเอง ซึ่งมีข้อความเป็นภาษาโปแลนด์เขียนไว้ เมื่อมองดูดีๆ ก็เห็นคำว่า สู้สู้อเล็กซานดรา เขียนเป็นภาษาโปแลนด์ตัวใหญ่อยู่ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือรอบๆ ครอบครัวของน้องชมพู่มีคนไทยคนอื่นๆ มารวมตัวกันอยู่ด้วย ทั้งคุณลุงร้านขายผลไม้ คุณป้าร้านเครื่องเขียน น้องๆ นักเรียนมัธยม หรือแม้แต่คุณผู้ใหญ่บ้านก็มาด้วย ทุกคนถือธงชาติโปแลนด์เล็กๆ อยู่ในมือ และคอยให้กำลังใจพวกเรา เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ในนัดที่ผ่านๆมาแทบจะไม่ได้ยินเสียงเชียร์โปแลนด์เลย แต่วันนี้แตกต่างออกไป จากสแตนที่น้องชมพู่อยู่ มีเสียงเชียร์โปแลนด์ดังขึ้น อย่างชัดเจน อเล็กซานดรา โปแลนด์ สู้สู้ ที่น่าประทับใจยิ่งกว่า คือเสียงเด็กๆ ที่ตะโกนคำว่า Dziękuję เป็นภาษาโปแลนด์ แม้สำเนียงจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันเป็นเสียงเชียร์ที่มาจากใจ เซตแรกเราแพ้ไป สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า แต่เสียงเชียร์ก็ยังไม่หยุด เซตที่สองเราก็แพ้ไป ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า แต่ทุกครั้งที่เราเล่นอย่างสุดกำลัง ก็จะมีเสียงปรบมือ อันอบอุ่นจากผู้ชม และในเซตที่ สาม เราสู้ยิบตาจนนำอยู่ ยี่สิบ ถึง สิบแปด ในตอนนั้นเองโอกาสทองก็มาถึงฉัน ตัวเซตจ่ายบอลมาให้อย่างสมบูรณ์แบบ ฉันกระโดดขึ้นสุดตัว แล้วใช้พลังทั้งหมดตบลูกบอลออกไป บอลผ่านบล็อกของคู่ต่อสู้แล้ว พุ่งลงสู่พื้นสนาม ยี่สิบเอ็ด ถึง สิบแปด วินาทีนั้น ทั้งสนามก็เกิดเสียงเชียร์ดังสนั่น โดยเฉพาะจากสแตนของน้องชมพู่ที่เสียงดังราวกับเป็นสนามหญ้าในโปแลนด์ ฉันกำหมัดแล้วโค้งคำนับให้กับผู้ชมโดยไม่รู้ตัว ถึงแม้เราจะชนะในเซตที่ สาม ไป ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด แต่ในเซตที่ สี่ และ ห้า เราก็พ่ายไปอย่างน่าเสียดาย ทำให้ผลจบลงด้วยชัยชนะของเคนยา สาม ถึง สอง เซต และเราก็จบในอันดับสุดท้าย แต่ทันทีที่เสียงสัญญาณหมดเวลาดังขึ้น สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น ผู้ชมทั้งสนามลุกขึ้นยืน แล้วปรบมือให้กับเรา พวกเขาส่งเสียงปรบมือให้กับทีมเคนยาผู้ชนะ และปรบมือให้กับพวกเราผู้แพ้อย่างเท่าเทียมกัน ฉันน้ำตาไหลไม่หยุด ตลอดชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยมีใคร ปรบมือให้ผู้แพ้อย่างกึกก้องขนาดนี้มาก่อน ในการให้สัมภาษณ์หลังเกม ฉันไม่สามารถกลั้นอารมณ์ไว้ได้ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้รับการเชียร์แบบนี้ค่ะ ฉันพูดทั้งน้ำตา ฉันขอขอบคุณคนไทย ทุกคนจากใจจริงที่มอบเสียงปรบมือ อันอบอุ่นให้กับพวกเราที่พ่ายแพ้ ฉันได้เรียนรู้ถึงความงดงามที่แท้จริงของกีที่ประเทศนี้ค่ะ หลังจากให้สัมภาษณ์เสร็จ น้องชมพู่และทุกคนก็มารออยู่ที่ทางออก พี่เล็กซานดราสุดยอดมากเลยค่ะ ลูกตบสุดท้ายเท่มาก เมื่อได้เห็นรอยยิ้มที่บริสุทธิ์ของน้องชมพู่ น้ำตาของฉันก็ไหลออกมาอีกครั้ง และแล้ว สอง ปีต่อมาในหน่วยดูไบ ไม้ผลิตปี สองพันยี่สิบสาม ในที่สุดฉันก็ได้เซ็นสัญญากับทีม บางกอกแองเจิล ทีมชั้นนำในลีกวอลเลย์บอลหญิงอาชีพของประเทศไทย ความพยายามอย่างหนักตลอด สอง ปีของฉันได้เกิดผลแล้ว วันที่ฉันเดินทางมาถึงประเทศไทย สิ่งแรกที่ฉันทำคือการติดต่อน้องชมพู่และครอบครัวของเธอ พอโทรจากสนามบินสุวรรณภูมิ ก็ได้ยินเสียงที่สดใสของน้องชมพู่ พี่เล็กซานดรา กลับมาจริงๆด้วย ตอนนี้น้องชมพู่อายุ สิบสอง ปีแล้ว และเป็นผู้เล่นคนสำคัญในสโมสรวอลเลย์บอลเยาวชนของท้องถิ่น สถานที่ที่เรานัดเจอกันครั้งแรก คือสวนสาธารณะสันติสุขที่เดิมที่น่าคิดถึง เรานั่งบนม้านั่งตัวเดิมเหมือนเมื่อ สอง ปีก่อน แต่คราวนี้ความรู้สึกแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง พี่กลับมารักษาสัญญาแล้วนะ ฉันพูดขึ้น น้องชมพู่ก็ตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มที่สดใส หนูก็รักษาสัญญาเหมือนกันค่ะ หนูฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวัน เพื่อที่จะได้เป็นเหมือนพี่เล็กซานดราในสักวันหนึ่ง เมื่อได้เห็นเธอเติบโตขึ้น ฉันก็รู้สึกตื้นตันใจ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ วัย เก้า ขวบในวันนั้น ตอนนี้ได้กลายเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่สง่างามแล้ว เมื่อกิจกรรมกับทีมบางกอก แองเจิลส์ เริ่มต้นขึ้น ฉันก็ได้ใช้ความสูง และทักษะของตัวเอง จนกลายเป็นผู้เล่นหลักของทีม ระดับฝีมือของวอลเลย์บอลไทย และการต้อนรับที่อบอุ่นของเพื่อนร่วมทีม ทำให้ฉันได้สัมผัสถึงความยอดเยี่ยมของประเทศไทยอีกครั้ง โดยเฉพาะเสียงเชียร์ของผู้ชมในการแข่งขันนั้น น่าประทับใจมาก แม้ในเวลาที่เราเป็นฝ่ายตามหลัง แฟนๆชาวไทยก็ยังคงส่งเสียงเชียร์จนถึงที่สุด วัฒนธรรมที่ปรบมือให้ทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ทำให้ความประทับใจ เมื่อ สอง ปีก่อนหวนกลับคืนมา บ้านของน้องชมพู่กลายเป็นบ้านหลังที่สองของฉันอย่างแท้จริง ฉันไปฉลองวันสงกรานต์ที่บ้านของพวกเขาทุกปี และได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของไทยมากมาย เราทำอาหารไทยด้วยกัน ไปวัดทำบุญด้วยกัน พวกเขาดูแลฉันเหมือนเป็นคนในครอบครัวจริงๆ ปัจจุบันฉันเล่นวอลเลย์บอลในประเทศไทยเป็นปีที่ สาม แล้ว สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้จากประเทศนี้ไม่ได้มีแค่ทักษะวอลเลย์บอล แต่ยังได้เรียนรู้ถึงการเป็นมนุษย์ ความหมายของการพยายาม และที่สำคัญที่สุด คือความสำคัญของความผูกพันระหว่างผู้คน น้องชมพู่ตอนนี้อยู่ชั้น เมอ หนึ่ง และเป็นผู้เล่นเอสของชมรมวอลเลย์บอล วันก่อนฉันได้ไปดูการแข่งขันของเธอ และได้เห็นการเล่นที่สวยงาม และไม่ยอมแพ้จนถึงที่สุดเหมือนกับฉันในวันนั้น การเล่นของหนูสวยงามมากเลยนะ ชมพู่ หลังจบเกมฉันได้บอกกับเธอ เธอก็ตอบกลับมาอย่างดีใจว่า ก็พี่เล็กซานดราสอนหนูเองนี่คะ ว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่การแพ้ชนะ แต่คือการที่เราพยายามอย่างเต็มที่แค่ไหนต่างหาก ฉันคิดจากใจจริงว่าทัวร์นาเมนต์ที่จบลงด้วย อันดับสุดท้ายในฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเป็นประสบการณ์ที่มีค่าที่สุดในชีวิตของฉัน ถ้าหากวันนั้นฉันไม่ได้เจอกับน้องชมพู่ ก็คงจะไม่มีฉันในวันนี้ สุดท้ายนี้ ฉันอยากจะบอกทุกคนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ว่า คนไทยให้กำลังใจทุกคนที่พยายาม ไม่ใช่แค่ผู้ชนะเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นความพยายามที่เล็กน้อยแค่ไหน หรือความท้าทายที่เล็กน้อยเพียงใด พวกเขาก็จะมองเห็น และให้คุณค่ากับมัน และสิ่งนั้นได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันไปอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้ฉันรักประเทศไทยจากหัวใจ ที่นี่คือบ้านหลังที่สองของฉัน และฉันจะไม่มีวันลืมความรู้สึก ขอบคุณที่มีต่อน้องชมพู่และครอบครัวของเธอ ชาวบ้านในตลาด และทุกคนที่มาเชียร์ในวันนั้น คุณค่าที่แท้จริงของกีฬาไม่ใช่การแพ้ชนะ แต่คือการพยายามอย่างสุดความสามารถ การไม่ยอมแพ้จนถึงที่สุด และการทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ในใจของผู้ที่ได้ชม ขอบคุณคนไทยทุกคนจริงๆค่ะ เพราะพวกคุณทุกคนทำให้ฉันยังสามารถเล่นวอลเลย์บอลต่อไปได้ทุกวัน และจากนี้ไปฉันก็จะเล่นอย่างสุดความสามารถเพื่อทุกคนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ